Being เป็นเลย รวมเป็นหนึ่ง หลายครั้งที่เรารู้สึกถึงพลังงานจากพระผู้สร้างที่ไหลลงมาจากกระ เจ็ดถึงหนึ่ง ตลอดเวลา จากนี้ไปจงเป็นเลย เป็น God หากเรายังรู้สึกว่าได้รับ นั่นยังแบ่งแยกอยู่ Being รวมเป็นหนึ่ง จึงเป็นอันเดียว สิ่งเดียว ไม่แยกจาก ไม่ขาดหาย ไม่ถ่ายเท เมื่อคลื่นถ่ายเท จึงเป็น สอง สาม สี่ และหนึ่ง เคลื่อนสู่ศูนย์ จึงไม่มี นั่นคือซอส หนึ่ง นั่นเป็นพระผู้สร้าง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นพระผู้ร่วมสร้าง ศูนย์ คือไม่มี และไม่มี คือมี ที่ว่ามีนั้นคือมีพลังงานคลื่นความถี่สูง ในลักษณะของความรักไร้เงื่อนไข ความเบิกบาน ความซาบซึ้ง ยินดีปรีเปรม ที่ว่าไม่มีคือ ไม่มีมายา ไม่มีจิตคิดปรุงแต่ง ไม่มีการเกิดขึ้นและดับลง ในสภาวะนั้น จะอยู่นอกม่านพราง นอกเหนือช่องว่างระยะทางและกาลเวลา มันเป็นความเป็นอยู่ มีอยู่ เช่นนั้นไม่เปลี่ยนแปลง มันเป็นความจริงที่ควรเป็น หรือเรียกว่า สภาวะธรรมชาติ ศูนย์ Zero Point เป็นจุดสมดุล เป็นพื้นที่พระเจ้า ทางพุทธอาจเรียกว่า สภาวะนิพพาน Zero Point นี่เป็นที่ที่เราสามารถเชื่อมต่อกับรูปธรรมอื่นไม่มีจำกัด และดาวน์โหลดความรู้ข้อมูล จากแหล่งข้อมูลต้นกำเนิด ซึ่งทางพุทธเรียกว่า การตรัสรู้ด้วยความรักและแสงสว่างอมตะนิรันดร์ บทสนทนาเล็กกับคุรุพี่นนท์ กลุ่มจิตมิติสิบสองกายแสง สวรักษ์สุวรรณเครือ เรียบเรียง ลงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก